สวัสดีนะฮะขี้เกียจเปิดแบบเดิมว่ะ ก็วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า Anime Weapon Simulator นะฮะเป็นเกมที่เรียกได้ว่าเป็นเกมแนว Simulator ที่เออน่าสนใจ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมเกี่ยวกับแนว Simulator นะ เพราะว่าเราเบื่อแบบเดิมนะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อัดคลิปไปหลายคลิปแล้วแหละ เพราะว่าเราอยากจะทำหลายๆอย่าง แต่พอผมทำจริงๆเนี่ย ผมทำไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็เลยจะเป็นคลิปที่เอ่อเป็นทางเลือกของอีกทางหนึ่งซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อีกหรือเปล่า ถ้าคลิปนี้มันลงก็ดูไว้นะว่าคลิปเนี้ย the best แล้ววิธีการเล่นผมเพิ่งเข้ามา ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไงนะ โอเค ผมรู้ง่ายๆว่าวิธีการเล่นของเกมเนี่ย ถ้ามี auto click ก็หมายความว่า อ๋อเข้าใจง่ายนะ โอเคก็เป็นเกมแนวกด โถเอ้ยก็นึกว่าจะมีอะไรนะ โอ้รู้สึกว่าเออโลกนี้เนี่ยเป็นโลกเกี่ยวกับ naruto วะเดี๋ยวเราดูไหม โอ้ยโอ้ย โอ้ย เออ ได้อะไร ดาวกระจายเหมือนเดิมเหรอ คือแม่เราจะปาได้สองอันใช่ไหมเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวก่อนมันมีวงล้อนี่อะไรโอ้ย นี่มันล่างไฟนี่ล่างมอนเออเรากดเลยไหม อ่ะเราได้ก้อนเกลือมานะไม่เป็นไร เออรู้สึกว่า auto click นี่จะเก็บได้แล้วก็โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วร้อยเก้าเก้า เอ้ยคากาชิขอคุยหน่อยดิมีอะไร
やあ諸君、おはよう。
เฮ้ย
今日は道に迷ってな。
ฆ่าแค่หนึ่ง noob เองเหรอกระจอกนี่นี่เดี๋ยวดูฆ่าให้ดู เอ้ยมาตายแล้วยังไงต่ออ๋อต้องทำสิบครั้งโอ้ย ใช่ปะ อ๋อไม่อ๋อไม่ใช่อ๋อก็คือแบบว่าจะเปลี่ยนทัชไปเรื่อยว่างี้โอเคต่อไปเป็น ninja ไหนวะนี่เนี่ย โอ้ ninja โว้ยไก่ตายแล้วโว้ยเออโอเคเฮ้ยคุณนายเออเก็บเลยจริงปะเนี่ยใช่ด้วยเออคุณนายแต่ไม่ค่อยอิน naruto โทษทีว่ะด้วยซิว่าเราจะได้อะไรต่อไปชึบอุ้ยพุ่งได้ด้วยเว้ย
やあ諸君、おはよう。今日は道に迷って
ปั๊บ เอ่อต่อไปแซน ไหนอะแซนมึงอะโว้ย <laughs> เหี้ยแซนสองหัวอืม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 ถึกเหมือนกันนะเนี่ย ท่านผู้ชมฮะผมว่าผมตีมานานแล้ว <laughs> เลือดมึงเลือดแค่นี้โอ้ยให้ตายเหอะ แล้วผมรู้สึกว่าผมยิ่งตียิ่งแรงด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวจะตีไปเรื่อยๆแล้วกัน มึงจะตายได้ยังอ่ะ โอ้ยแฟน เออโอ้โหแม่งกว่าจะตายโอ้ได้ kunai มาอ่ะช็อกเลย ต่อไปเราต้องไปตีสองตัว อันนี้อะไรห้าหมื่นเหรออืมมาสุ่มอีกครั้งหนึ่งนี่ งั้นเอาเป็น อันหนึ่งแล้วกันดูซิว่าจะได้อะไร เฮ้ยโว้ยปีกเลยเว้ยอ้าว ก็ปกตินี่หว่างั้นไหนดูซิว่ามันจะเป็นยังไง กิก้าใครว่ากิก้ารู้สึกว่าจะมีการอัปเกรดด้วยใช่ไหม อัปเกรดปะไม่น่าใช่อ่ะอ๋อ ดี วาย เหรอ น่าจะใช่น่าจะใช่เดี๋ยวเราสักพักหนึ่งแล้วกัน ไหนดูดี วาย คืออะไรอ่ะ นี่โซนหน่อยดิ ว้าวรวมเออ ใน Equip Base เรียบร้อยแล้วได้มาหนึ่งอันเดี๋ยวดีไม่ได้อะไร โอ้ยแรงมากขึ้นจริง แค่นี้ก็แค่นี้ก็ฟาร์มสบายแล้วทำแลบ เออโอเคเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยโคตร shuriken นี่ว่ะไหนไม่ใช่ดิมันคือโอ้ยเพิ่มเจ็ดเลย นี่ โอ้ยคราวนี้มึงตายแน่ไหนดูดิโอ้ยตีสองพันห้าโอเคน่าจะไม่ต้องทำแลบแล้วมั้งนี่ เออโอเคเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ซอสอุ้ยคราวนี้ปลาดาบป่ะนี่ คราวนี้ปลาดาบเว้ยแต่ดาบมันกากว่า ปลาดาบใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เท่กว่า จุบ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 โอ้ยมันปลาคือดาบแต่อันนี้มันแรงกว่าทุกคนมันน่าจะดีกว่า โอเค <laughs> ไปรับ quest ต่ออ่าฮะต่อไป อ่ะเทยูมึงเป็นใครอีกเนี่ย อันนี้อะไรเทโอ้ยมึงเลือกเป็นล้านเลยเหรอโอ้ยโอเคได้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  อืมเลือดมึงไม่ขยับเลยนะ นี่คือครึ่งหลอดแล้วนะทุกคนนี่คือสามล้านแล้วนะกดมาตั้งนานแล้วนะโอเคไปต่อดีกว่า นี่ตีโคตรนานน่ะ มาคราวนี้ก็เหลือแค่มึงกับกูว้าว คุ้มบอกว่าได้นี้มาไม่เป็นไรไปคุย เอ็น พี ซี ต่อตีอย่างนานน่ะแล้วได้แค่หนึ่งแสนอย่าบอกนะกูตีสองตัวนะไม่ไหวนะ เออคราวนี้ได้เยอะ ไหนด้วยดิ มาคราวนี้ผมขอสุ่มมากดีกว่าขออยากเกลือได้ปะคือกูตีนานมากอะได้ปะแบบกูไม่มืออะมา ก็ไม่ได้แย่มากนะ จัดมาอีกตัวหนึ่ง ขอบใจ โอเค เรามี <laughs> เรามีสมุนโง่ๆสามตัวนะ เดี๋ยวเราดูว่าเราจะตีแรงขนาดไหน ก็เท่าเดิมนี่ <laughs> มันต่างกันตรงไหนอะ คือเราต้องหาไอ้นี่เว้ย ซึ่งเป็น item เว้ย มันยากกว่าตีบอสอีกนะคือเวลาเรา เอ่อ ตีพวกเนี้ย มันจะมีโอกาส drop กับไม่มีโอกาส drop คือมึง โอ้ fuck จะยอมรับคำท้าของ ไปทำแหลกรัวๆ โอเค ทุกคนมันครึ่งหลอดก่อนนะฮะ <laughs> ผมผมขอพักก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวก่อนผมสังเกตหนึ่งหนึ่งนี่อันนี้ อ่าอะไรวะเนี่ย อ่าฮะ อ๋อรู้สึกว่าจะเพิ่ม damage ให้เรามาโอ้ เฮ้ยมีเพื่อนช่วยตีด้วยโอ้โหโคตรเท่เลยเว้ยอะไรวะน่ะ คือเราไม่เข้าถึงเขานะฉะนั้นเราก็จะตีต่อไปเราจะทำภารกิจของเราต่อไปนะ โอเคทุกคนมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วทุกคนมันจะตายแล้วขออีกนิดเดียวขออีกนิดเดียวว้าฮ่า เฮียอะไรเนี่ยเอาไม่ ไม่ใช่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยตีตั้งนานนี่ได้อะไรมาทีโอ้เป็นเคียวสามงามใช่ไหมแล้วโอ้ยสามเลยเออ เก็บเลย ดูตีตีไง ไม่ตีเร็วนะ ตีเอ้ามันก็ตีธรรมดาด้วยว่ะไหนลองดูหน่อยสิ อ่ะก็คือการข่วน โอเคโอเคก็ถือว่าดีเดี๋ยวจะได้ฟาร์มง่ายๆขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วก็ time lapse โอเคตอนนี้มันครึ่งหลอดแล้วขอพักก่อนนะ <laughs> ไม่ไหวว่ะ ไป อีกนิดเดียวเออ ไม่ใช่อันนี้โอ้ โอ้ยตีตั้งนานอันนี้อะไรอ่ะ โอ้จุติเหรอ เรา rank up ได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการ rank up ดู เอ้ยแปลงร่างเอ้ย อ่ะ เงินหาย อ๋อเงินหายก็คือหมดหมดเลยใช่ปะ ถ้าเราตีอย่างนี้ก็เราจะตีไปเรื่อย โอ้โอ้โอ้แรงขึ้นอุ้ยแรงขึ้นเยอะนะเนี่ย ถ้าอย่างงี้ก็ time lapse โอเคผ่านเนี่ยเร็วๆคราวนี้ได้เปล่าคุณนายมัน กูตีตั้งนานดอกคุณนายไอ้เหี้ยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ผมตีประมาณแสนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่น่าเป็นปัญหาอะไรมากหรอกนะฮะ เดี๋ยวลองดูสิ เฮ้ยก็ลดเร็วอยู่ เอาจริงไม่ต้องทานแบบก็ได้นะระหว่างนี้ผมก็จะพูดไปด้วยแต่ว่า เอาจริงนะเสียงตีมันดังมากเลยอะ อ๋อผมเปิดวอลลุ่มสามเลยอ๋อว่าแล้วทำไมเสียงตีมันดังจังเลยเออที่ว่าไปแล้วเนี่ยผมมาทำคอนเทนต์เนี่ยเพราะว่าผมชอบเว้ยผมชอบเวลาที่เห็นคนมันเจริญเติบโตมาจากศูนย์เว้ยเพราะมันเป็นเกมอะไรที่มันยากๆแล้วมันดูเติบโตยากๆอะไรอย่างเงี้ยผมเริ่มชอบเลยเพราะว่าแบบ นะ มัน มันอย่างเงี้ยคือมันมันมันตีมาหลายนาทีมากมันไม่ตายอ่ะจริงๆผมก็เลยคิดว่าถ้าผม timelapse หรือไม่ก็แบบว่าดูตัวเองเจริญเติบโตด้วยความยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าผมไปถึงจุดสุดยอดได้เนี่ยผมอาจจะรู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากเลยก็ได้นะ เนี่ยตีไปตีมาได้แล้วโอ้ยได้แล้ว นี่โอ้สุดยอดไปเลยเราได้เซมฮาด้ามามันเหมือนเป็นที่ปัดฝุ่นอะเดี๋ยวก่อนนะ ลองปัดฝุ่นดูโอ้โห โอเคน่าจะคุ้มอยู่แหละ ชึบ ชึบอ้าวใครมาต่อไปเป็นการตีโอ้เทยูเอาจริงนะเทยูมึง กี่ก้อยมาแล้วอะเขาเนี่ยกูตีมันแสนนะเอเทยูไอ้นี่ใช่ไหม มันจะเป็นขนาดไหนกันเชียวโอ้โหมึงดูกูตี ไอ้เหี้ยแค่นี้ก็ลดเป็นล้านแล้วเหี้ย อืมแค่ตีสองตัวธรรมดา จบนะแค่นี้ก็ได้มาแล้ว อ่ะประมาณนี้โอ้ จะว่าไปเราก็ได้เงินเยอะแล้วนะชึบ มาต่อไปให้กูทำอะไรอีก ต่อไปค่าเทยูแล้วซิม ไอตัวที่เราตีไปเมื่อกี้ใช่ไหม ไอตัวที่มันถึกๆเลยนะ อ๋อตัวนี้เออโอ้ธรรมดาฮะทุกผู้ชมฮะนี่จะตีให้ดูสองแสนแล้วเนี่ย โอ้ยธรรมดานี่เลย อะไรเนี่ยเอาอีกแล้วเดี๋ยวเราอัปเกรดดีกว่าผมว่าน่าจะแรงกว่าด้วยซ้ำถ้าเอาไอ้ shuriken เมื่อกี้นี้มาอัปเกรดนะชึบ อ่ะคาคาชิให้เราทำอะไรอีก อ่าฮะ ธรรมดาโอเคเฮ้ยสองตัวธรรมดาเอ้ยสองตัวใช่ไหม โอ้ยสองตัวธรรมดามา ยิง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  โอ้ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะได้ kunai มา เอาละต่อไปไปรับ quest ต่อน่าจะเป็น quest สุดท้ายแล้วนะ ใช่ปะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น quest สุดท้ายแล้วนะ มาคราวนี้ให้ทำอะไรอีกนะ ฆ่าบอสจำชื่อได้เดเดบาร่าอะไรสักอย่างอ่ะ นี่เจ็ดสิบโอ เลือดเจ็ดสิบกว่าล้านเลยอ่ะเพื่อนเอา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 อ๋อเพื่อนช่วยตีเหรอเอ้ยขอบคุณเพื่อน เฮ้ยเพื่อนระดับโปเพื่อนโปเฮียแต่
Nope.
โอ้ย คือถ้าเพื่อนช่วยก็น่าจะดีแต่มันไม่นับอ่ะดิ ไม่เพื่อนไม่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  โอเคมาผมย้ายเซิร์ฟมาแล้วเมื่อกี้นี้ผมคิดว่าเพื่อนเขาน่าจะช่วยผมแหละแต่ว่าโทษทีว่าเพื่อนมันไม่นับระบบไม่นับว่าโทษทีว่า โอ้โอเคโอเครู้สึกว่าเราสามารถไปด่านต่อไปได้แล้วนะถ้าถ้าถ้าเงินเรามีมากพอก็ห้าแสนก็โอเคเรามีครึ่งหนึ่งเลยนะน่ะ ให้เงินมา หมดยังหมดวาระยังโอเคหมดแล้วต่อไปผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ one piece เปิดหน่อยได้เปล่า ปลดล็อกได้ไหม นี่ไงนี่มัน New World อ๋อ เลยเว้ยสวย เอ่อเราต้องฆ่ามารีนะนะซันจิรู้ไหมว่าโอ้ยให้กูตีร้อยยี่สิบล้านเลยเหรอ ได้ katana มาหกสิบแปดห้า pirate โอ้ อุตส่าห์ตีไม่เป็นไรอ่าฮ่าห้าร้อยกว่าล้านโอเค โอเค อุ้ยเป็นร้อยเลยคราวนี้ทุกคนสี่ billion อีกนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเออ โอ้โหไม่กว่าจะตายเฮียเดี๋ยว ห้าตัว ห้าตัวเลยเหรอขอดีๆได้ไหม ขอดีๆโอ้โห โอเคจินเบนี่น็อกเลยโอ้ยได้สองอะไรอ่ะงั้นก็ ทำแหละโอ้โหสิบล้าน ยาย โอ้โอเคอันนี้คราวนี้เพิ่มเยอะมากเลยทุกคน โอเคเอากระบองสโมกเอออุ้ยสามร้อยไป อุ้ยโอ้โหเท่นะเนี่ย โอเค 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 หมดแล้วซันจิโอ้ my god นะวันนี้ก็เออสำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจเราสองคนด้วยละกันนะคลิปนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการทำแบบว่า แนวใหม่เลยนะแต่ว่ามันรีวิวให้ใครดูใช่ปะจริงป่ะเออคนดูมันน้อยนะแล้วผมก็ทำอะไรที่แบบว่ามันทำให้ตัวเองแบบดู active ไงมันดูพยายามมากขึ้นแล้วกันนะไหนๆก็เหนื่อยแล้วก็เหนื่อยที่สุดเลยแล้วกันนะทั้งเล่นเกมทั้งตัดต่อผมจะเล่นเกมให้มันดูเหนื่อยๆจะได้ว่าเลิกติดเกมแล้วกันไปก่อนนะบ๊ายบายนะโชคดีมีชัยโชคดีมีฟาร์มขอบคุณครับ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มโดยที่ไม่ต้องเติมเนี่ย ผมแนะนำไว้นะว่า <laughs> เอาจริงใครที่อยากจะฟาร์มแบบไม่เติมเกมนี้เนี่ยคุณต้องใช้เวลามันอย่างมากเลยนะเออ อย่างน้อยนะอย่างน้อยเลยนะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณต้องมาที่นี่ได้นะหนึ่งชั่วโมงนี่คือหนึ่งชั่วโมงนะมาโลกสอง มันมีโลกสามสี่ห้าหกเยอะมากแต่ว่าผมมาได้แค่โลกสองหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็จะกินเวลาอย่างมากแต่ว่าสนุกจริงนะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆก็โอเค